เรามาดูสายมินิมอลกันบ้างนะคะสำหรับใครที่จะใส่อะไรในวันแบบเบาๆซอขอแนะนำเชือกหนังเกาหลีค่ะเชือกหนังแบบนี้นะคะจะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลเท่านั้นค่ะค่ะเลือกใส่คู่กับซูนทองซึ่งเป็นเกลียวแล้วก็มีรูที่สามารถห้อยพระได้อีกองค์หนึ่งนะคะก็คือกรอบทองที่ลูกค้าเลือกใส่เป็นกรอบทองของหลวงปู่ทิมทรงขุนแผนค่ะซึ่งพระองค์นี้นะคะอยู่ในปี สองห้าหนึ่งห้าจากด้านหลังที่เห็นตรงนี้นะคะเป็นตะกรุดที่ถูกฝังอยู่ข้างในโอ้โหซีรีส์นี้ซอยังไม่เคยเห็นเลยนะจ๊ะใครเป็นลูกศิษย์มาช่วยขยายข้อความให้นิดนึงนะคะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนอกจากเชือกแบบมินิมอลที่เป็นหัวเสือทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ที่จะเลือกใส่กับเชือกที่เป็นแบบมินิมอลแบบเป็นหนังนะคะแล้วไม่อุ้มเหงื่อไม่มีกลิ่นไม่ดูดซึมเหงื่อไม่ดูดน้ำเรามาดูอีกเส้นหนึ่งแบบไกลๆค่ะหัวเสือนี้เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะคาบบอลทองค่ะสำหรับเส้นนี้ลูกค้าเลือกใส่กับก้ามปูฝังเพชรล็อกสองชั้นเป็นสินค้ายอดฮิตของซออีกหนึ่งรายการเลยนะคะที่ลูกค้าสั่งกันเยอะมากเอาให้มั่นใจสุดๆล็อกชั้นเดียวไม่พอเอาอีกชั้นหนึ่งไปเลยค่ะป้อปิดใส่ก็ง่ายๆนะคะกับเชือกที่เป็นสไตล์แบบหูรูดหูรูดนี่หมายความว่าสามารถรูดปรับความยาวความสั้นได้ตามต้องการซึ่งเชือกหนังเกาหลีนี้นะคะก็สามารถทำความสะอาดได้ด้วยน้ำมันน้ำธรรมดาอะไรก็ได้นะคะสามารถรูดใช้ทำความสะอาดไม่เก็บเหงื่อเก็บกลิ่นนะจ๊ะก้ามปูล็อกสองชั้นนี้นะคะดูวิธีการใช้งานค่ะลูกค้าเป็นแบบนี้นะคะปลดล็อกครั้งที่หนึ่งแล้วเกี่ยวเข้าไปนะคะแล้วมันล็อกตั้งแต่ธรรมดาอยู่แล้วชั้นหนึ่งเราเบิร์ดล็อกเบิร์ดเออไม่ใช่สิล็อกเบิร์ดอีกชั้นหนึ่งจ้าเท่านี้ก็มั่นใจฝุดๆไปเลยคันและที่สำคัญตัวก้ามปูเนี่ยนะคะมันแบบฝังเพชรรัสเซียด้วยอ่ะลูกค้าลองดูแล้วกันนะคะว่าพระเราจะดูจึ้งตาจึ้งใจขนาดไหนวันแบบมินิมอลที่อยากดูดีมีสไตล์มีชาติสกุลรุนชาติพระบุตรลงมาเดินบนท้องถนนนะคะลูกค้าเลือกแบบนี้เลยจ้ะดูดีมากๆใครอยากได้แบบไหนจัดร้านมีเชือกหนังเกาหลีมีเชือก spider มีเชือกหนังไม้ oak wood มีให้เลือกหลายแบบค่ะสนใจทักแชทหาซอหรือสั่งทางไปรษณีย์กับเราก็ได้นะคะมีแค่ร้านเดียวเท่านั้นที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ